สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูวิธีแกะขนุนกินเองง่ายๆที่บ้านนะครับ หรือเรียกว่าผ่าหมากมี่นะครับ ภาษาอีสานนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องเตรียมมีดเตรียม น้ำมันพืชนะครับ แล้วก็เตรียมถุงยางพลาสติกนะแบบนี้นะครับ เพื่อเอาไว้ เก็บยางเอาไว้ติดยางของขนุนนะครับ แล้วก็มาผ่ากันเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำมันไปตรงมีดก่อนนะครับ ใส่ไป ตามความเหมาะสมนะครับถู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  ให้มันทั่วมีดก่อนแล้วก็ตัด ตรงนี้นะครับ ตัดตรงแกนกลางมันออก แล้วก็เอาถุง เช็ดเช็ดครับ เพื่อให้ ยางมันมาติดที่ถุงไว้ก่อนครับ เพื่อไม่ให้เปื้อนที่รองนะครับ แล้วก็ ผ่าเลยครับ ผ่าเลย ผ่าลงไปตรงกลาง ให้รอบ รอบลูกเลยนะครับ ผ่าไปรอบๆลูก ให้มัน มาชนกันอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากผ่า รอบเสร็จแล้วแล้วก็ ผ่าให้มันขาดเลยแกนกลางมัน ทีนี้เราผ่าครึ่งให้มันขาดเลยก็ใส่น้ำมันอีกนิดนึง เพื่อไม่ให้ ยางติดยางเยอะมากเลยครับยางขนุน เยอะมากติดมือติดมีด นี่แล้วก็ผ่าลงไปเลยครับ ผ่าลงไปให้มันขาดนะครับแล้วก็ จะได้ลักษณะแบบนี้ครับ ก็เอาถุงเช็ดออก ถุงยางที่มัดใส่ในมือเราเช็ดออกเลยครับ เช็ดออกเช็ดออกเพื่อไม่ให้มันไปติดเนื้อ ขนุนนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นเช็ดออกเสร็จแล้วเราก็ เอามีดมากรีดตรงกลางนี้ออกนะครับนี่ครับ กรีดออกเลยนะครับ เพื่อ จะสะดวกในการแกะขนุนนะครับ กรีดไปเลยกรีดรอบๆกรีดรอบๆออก กรีดรอบๆออกแล้วก็ดึงออกเลยครับ ดึงออกเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ เหลืออีกนิดนึง ก็กรีดออกทั้งหมดเลยครับเพราะว่าตัวนี้มันกินไม่ได้ครับ แกนกลางมันกินไม่ได้ แกะยากด้วยแล้วก็ นี่ครับ ทำแบบนี้ครับทำแบบนี้เลย ก็จะแกะง่ายมากเลยครับ ทำแบบนี้ก็จะแกะง่ายก็ดึงเอาเลย เราก็จะมาผ่าอีกลูกหนึ่งก่อนนะครับผ่าอีกซีกหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีลูกเดียวผ่าเหมือนเดิมครับ ผ่าเหมือนเดิมเลย กรีดออกนะครับกรีดออกให้หมด ถ้าไม่หมดมันจะ แกะยากนะครับแกะยากแล้วยางก็จะติดมือด้วย แกะออก อย่างนั้นครับเนี่ยยังติดอีกนิดนึงก็ กรีดออกอีกนะครับกรีดออกอีก กรีดออกให้หมด ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะ ลูกฝั่งใหญ่นะซีกใหญ่ ใหญ่นิดๆหารไม่ครึ่ง <laughs> แล้วก็ จะได้แบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ แกะครับ แกะใส่ถ้วย พอถึงวิธีนี้เราก็แกะใส่ถ้วย แกะง่ายครับ เช็ดมีด เช็ดมีดก่อนเช็ดมีดก่อน พอดีว่า ติดมากติดเยอะมากครับ ใส่น้ำมันไป2รอบแล้ว ยังติดอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่นี่ ติดเยอะกว่านี้ครับ ก่อนเราจะแกะแล้วก็ ปลดถุงมือก่อนนะครับ ถอดถุงมือออกก่อน ถ้วยมา โอเค เนี่ยครับแกะเสร็จแล้วครับ จะได้ลักษณะแบบนี้น่ากินมากเลยครับ ก็ลองไปทำกันได้ครับวิธี ปอกขนุนง่ายๆนะแกะขนุนง่ายๆกินเองแช่ตู้เย็นอร่อยฉ่ำสวัสดีครับ